ค่ะพี่น้อง คันสิว่าเว้าเรื่องอาหารการกินน่ะบ่ สำหรับข้อยนั่น โตข้อยเองเด้บ่ได้เกี่ยวกับผู้อื่นเด้อ ข้อยคิดว่าอาหารการกินที่ข้อยโพสต์ลงคลิปน่ะ มันเป็นอาหารที่มันดีต่อตัวเจ้าของนะคะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เน้นว่าข้อยต้องกินคือคนอื่น หรือว่าข้อยต้องกินอาหารที่มีราคาแพงนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันเป็นผลเสียให้กับเจ้าของ อ่า บ่แม่นว่าถือหยังกะด้อกะเดี้ยดอกค่ะ แต่ว่าเรากินเพื่อสุขภาพ เพื่อเราสิได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ มันจั่งบ่เป็นภาระของลูกของเต้าของครอบครัวนะคะ เราเลือกที่สิปฏิบัติเอากับตัวเจ้าของนะคะ ดีกว่าให้โรคภัยไข้เจ็บมันมาหาเจ้าของ แล้วมันก็สิเป็นภาระของครอบครัวนะคะ ร่างกายเราก็สิได้ไกลโรคปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เป็นอาหารบ้านบ้านอาหารพื้นบ้านแค่ข้าว กินข้าวกับผักลวก กับน้ำพริก กับแจ่วที่เราปรุงเองเฮ็ดเองนะคะ เพื่อตัวเราเองสิได้ อ่า ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะเด้อ ตัวข้อยเองสิบ่เน้นอาหารที่มีราคา หรือว่าเป็นอาหารที่กินคือเขาเจ้าบ่ได้เน้นที่ เอ่อ <coughs> พวกเนื้อพวกอิหยัง ซอยจงซอยจุ๊จั่งซี้ มันก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ แต่สำหรับตัวข้อยข้อยกินข้อยข้อยบ่กินแบบนั้นนะคะ เพราะว่า อั่น มันบ่ดีต่อร่างกายของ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 เรากัน มันก็อยู่ขึ้นที่กับผู้มักนั่นล่ะค่ะนะ มันกำหนดมันบอกบ่ได้ดอกว่าคนเรามันมักไผมักมันนะคะ เออ เราบ่ได้ไป เอ่อ ก้าวก่ายดอกว่าผู้ใดสิมักกินแบบใดนะคะ แต่สำหรับตัวข้อยสิคิดแต่ว่าคันข้อยกิน อ่า อาหารแบบนี้ ร่างกายข้อย สุขภาพข้อยก็สิบ่มีโรคมีภัยนะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดมาจั่งซี้ เรากินแบบนี้ บ่แม่นว่าเราสิขี้ถี่ขี้ตังหรือว่าบ่มีเงินซื้อดอกค่ะ มีค่ะ เพียงแต่ว่าเราเลือกกินดีกว่านะคะ กินในสิ่งที่มันปลอดภัยกับเจ้าของ ดีกับสุขภาพร่างกายเจ้าของค่ะ ค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็คือว่าสิบ่มีอาหาร อ่า ที่ว่า อ่า เป็นก้อยเป็นลาบเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าหั้นสิเน้นไปทาง เอ่อ กินแล้วให้มันดีกับตัวเราเองนะคะ มันบ่แม่นว่าเราสิต้องมาเฮ็ดให้มัน เอ่อ แปลกหูแปลกตาหรืออิหยังดอกค่ะนะคะ ในความตั้งใจคือเน้นเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะเรากินแล้วมันดีกว่าร่าง ดีกับร่างกายของเรานะคะ เพราะว่าเราป้องกันไว้ก่อนดีกว่าเราโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนแล้วมันสิมายากนำก้นนะคะ ผู้ที่เขายากนำก็คือลูกเต้าของเรา ครอบครัวของเรานะคะ คันตามใจปากหลายก็บ่ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ ดูแลรักษาเจ้าของกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ ดีกว่าให้โรคภัยมาเยือน แล้วค่อยจั่งมาป้องกันนะคะ เสียเวลาค่ะนะคะ บ๊ายบาย